ยำวุ้นเส้นหมูยอครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นหมูยอทานกันนะครับ หลักที่เราจะต้องใช้ก็คือหมูยอนะครับ หมูยออยู่ที่ใครชอบมากชอบน้อยนะครับ แล้วก็มีหมูสับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นลวกพอสุกนะครับไม่ต้องลวกนาน แล้วก็มะนาวครับ แล้วก็ ถั่วนะครับ อันนี้จะเป็นหอมใหญ่นะครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูซอย แล้วก็พริกแดงซอยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ อันนี้ มีสองอย่างนะครับ จะมีผักชีกับขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็เราเดี๋ยวเราจะใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยครับ ใส่ หมูยอลงไปก่อนนะครับ อันนี้ผมชอบทานหมูยอเยอะ ผมก็เลยใส่หมูยอเยอะไปนะครับ แล้วก็หมูสับครับ แล้วก็ มะเขือเทศครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ ถ้าใครชอบมากก็ใส่มากนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้หอมใหญ่ พริกขี้หนูซอยครับ น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะครับ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะครับ มะนาว ใส่วุ้นเส้นเลยครับ เมื่อเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วให้เราใส่นี่นะครับ ขึ้นช่ายแล้วก็ผักชีนะครับ อยู่ที่ใครชอบนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราตักใส่จานกันนะครับ ได้แล้วครับ ยำวุ้นเส้นหมูยอครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ